ไปฟังคำตอบตั๊ก บงกชเมื่อโดนถามเรื่องศัลยกรรมพูดตรงๆคงไม่ว่ากันเนอะ ถึงแม้ว่าจะดูแลตัวเองจนกลับมาฟิตแอนด์เฟิร์มอีกครั้งแล้ว แต่นักแสดงสาวตั๊ก บงกช ก็ยังหมั่นออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ ทำให้หุ่นเป๊ะไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ดูสวยดูสง่าไปเสียหมด แถมตอนนี้ยังหวนกลับคืนสู่วงการอีกครั้ง ก็เริ่มมีผลงานถ่ายแบบออกมาให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆล่าสุดสาวตั๊กได้โพสต์ลงในไอจีไม่วายโดนชาวเน็ตคำถามถึงทันทีว่า "โอ้ชอบรักค่ะ จมูกก็ไม่ได้ทำ นมก็ไม่เสริมก็สวยไม่ได้ฉีดเป็นผู้หญิงสวยธรรมชาติและไม่คิดเสริมเติมอีกหน่อยเหรอคะ" งานนี้สาวตั๊ก ก็ตอบกลับไปทันทีว่า "คิดค่ะแต่หลัง 49 ค่อยคิดจริงจังอีกรอบค่ะปากหนาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ ฉีดอีกคงเหมือนโดนชกจมูกก็อยากทำค่ะแต่คิดเล้วก็ยังไม่กล้าเสี่ยง กลัวทำมาแล้วแย่กว่าเดิม ขอบคุณนะคะที่สนใจตั๊ก" พร้อมบอกอีกว่าขอโทษนะคะตอบตรงๆคงไม่ว่ากันนะคะอยากให้รักตั๊กที่เป็นตั๊ก ไม่ใช่เพราะเห็นตั๊กเป็นตั๊ก บงกชใช่ไหมคะ